Three, two, one, jump!
จะพุ่งจังใครมีอะไรกินมั่งอ่ะแบบที่ว่ามันสามารถช่วยลดการเจ็บพุงได้อะ พุงมากๆเลย
นี่ไงเรามียาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน มีฤทธิ์เป็นเบส สามารถช่วยลดกรดในกระเพาะอาหาร ลดท้องอืดท้องเฟ้อและท้องเสีย เอาไปกิน
ขอบคุณนะเซม อืมดีขึ้นเยอะเลย
มึงยังเจ็บพุงอยู่ไหม
ก็ยังเจ็บนะตอนนี้เจ็บมากเลย
เดินกลับหอไหวไหม
ว่าน่าจะไม่ไหวแน่เลยอะ
แล้วเราจะกลับยังไงกันดีอ่ะ
เออนั่นสิ
พวกมึงมีรถกันปะ
ไม่มีอ่ะ
บีมสวัสดี
ฮะ
จะไปไหนเหรอ
เราจะกลับหออะ
ช่วยไปส่งแตมที่หอหน่อยได้ไหมแตมเดินไม่ไหวอ่ะ
ได้ซอยหกใช่ปะ
ใช่
โอเคไป
ไหวไหม บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะพวกมึง
เออแตมวันนี้กลับบ้านไหม
น่าจะกลับไม่บ้านแน่เลยอะ
จริงไหมอ่ะ กูนึกว่ามึงจะกลับบ้านก็เลยนัดเพื่อนที่ต่างห้องมากินข้าวที่หออ่ะ มึงจะโอเคไหมอ่ะ
ไม่เป็นไร
ถ้ามันพวกมันเสียงดังเดี๋ยวกูจะด่าให้นะ
พามาเลย ได้ได้
โอเค เข้ามาก่อน
ใกล้จะหมดแล้วเดี๋ยวเราล้างจานให้ก็ได้ดาว
เยี่ยม
ดาวมีน้ำยาล้างจานไหม
มีโฟกัสรู้ไหมว่าซันไลท์เนี่ยมีสารประกอบของสารลดแรงตึงผิวทำหน้าที่ลดแรงตึงผิวระหว่างน้ำและคราบมัน น้ำจะเข้าไปจับตัวและรวมตัวกับคราบมันทำให้ชะล้างด้วยน้ำได้ มา
พูดอะไรหนักหนาน่ารำคาญ
หมดแล้วอะ บายบายกลับดีๆนะไว้เจอกันใหม่
บ๊ายบาย
ดาวทำไมสกปรกจังเลยอ่ะ ไม่ได้แล้วเธอไม่ได้ล้างเหรอ
ใช่ ขอ
แล้วเธอจะทำยังไงอ่ะ
เดี๋ยวล้างให้นะใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวล้างให้เลยเดี๋ยวล้างให้เลยไปนั่ง
โอเคโอเค โอเคอยู่ ดาวระวังนะ น้ำยาล้างห้องน้ำมีฤทธิ์เป็นกรดกัดกร่อนรุนแรง ใช้ทำความสะอาดพื้นห้องน้ำ และขจัดคราบฝังแน่นที่พื้นค่ะ
ผงซักฟอกหมดแล้วทำไงดี เธอมีผงซักฟอกให้เรายืมไหม
ไม่มีอ่ะเราใช้หมดพอดีเลย
ทำยังไงดีนะ เอ้าโฟกัส มีผงซักฟอกให้เรายืมไหม
มี ผงซักฟอกมีฤทธิ์เป็นเบสมากกว่าสบู่ สามารถขจัดคราบสิ่งสกปรกที่ติดตามเนื้อผ้า และลดความความกระด้างของน้ำได้
ขอบคุณนะ
อย่ากินเยอะนะ เพราะน้ำอัดลมมีฤทธิ์เป็นกรด ประกอบด้วยกรดคาร์บอนิก สามารถย่อยสลายหินปูน ฟันของเราจึงถูกกัดกร่อน และกรดฟอสฟอริก ทำให้ระคายเคืองระบบทางเดินอาหาร รวมถึงอาการท้องอืด ปวดท้อง และแน่นท้องได้ อ้าวพิว
เอาบีมเป็นอะไรเหรอ
เราท้องผูกอ่ะ
เอานี่ไหมเราเพิ่งซื้อมา โยเกิร์ตพร้อมดื่ม ช่วยชะล้างลำไส้และมีวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง และ ดี เอาไป
ขอบคุณนะ